สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกันอีกกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมพา เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube มา ชม ธุรกิจ ที่เป็นมิติใหม่แห่งวงการ เกษตรกรนะครับผม เอายินดีต้อนรับ เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ แล้วก็ เอฟ ซี เพจเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์กันด้วยครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม เครื่องบินนะครับหรือว่าอากาศยาน หรือว่าเรียกตามภาษาที่เราคุ้นเคยก็ว่าโดรนนะครับโดรน ใช้ งาน เพื่อการเกษตรโดยตรงโดยเฉพาะนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนมาดูนะครับ เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
โอ้โหอะไรจะใหญ่ขนาดนี้พี่
เชิญครับ เป็นโดรนตัวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยปัจจุบันนี้ครับ
เพิ่งเคยพบเคยเห็นนะเนี่ย
<laughs> ปกติโดรนเราจะเจอตัวเล็กๆเนาะ
โดรน เคยเห็นแต่ตัวเล็กๆเท่าฝ่ามือครับพี่
ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ครับผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ เอฟ ซี ที่กำลังชมอยู่นะครับผมก็ เอามาให้ชมกันนี่ครับผมโดรน โดรนตัวนี้ ใช้สำหรับการเกษตรโดยเฉพาะเลยใช่ไหมพี่
การเกษตรอย่างเดียวเป็นหลักเลยครับ
เอาเดี๋ยว อ่าตัวนี้ ซื้อมานานยังพี่
ตอนนี้เข้าเดือนที่ห้าครับเข้าเดือนที่ห้าผมเพิ่งเริ่มทำตัวนี้ในฤดูกาลนี้
เดือนที่ห้าพี่อยู่นี่ อืม เข้าเดือนที่ห้าแล้วใช่ไหม
ครับเป็นเดือนที่ห้าแล้วครับ
อ๋อ
ตั้งแต่พฤศจิกาตั้งแต่พฤษภา มีนะมีมีมีพฤษภา เมษาพฤษภาประมาณช่วงเดือนนั้นที่เราสั่งมา
เออเดี๋ยวขอทราบชื่อพี่หน่อยพี่ชื่ออะไรนะ
เรียกผมว่าหนึ่งอะครับ
พี่หนึ่งอ่ะพี่หนึ่งครับผมพี่หนึ่งอยู่ที่
ครับ ห้วยสำราญ
ห้วยสำราญเนาะ
ตำบลตำบลห้วยสำราญ
อ่า
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อืม ห้วยสำราญอำเภอกระสัง
กระสังจังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
ใช่ครับใช่ใช่
คันนี้น่าจะเป็นหนึ่งเดียวนะ
เอ่อปัจจุบันนี้ที่ผมเอ่ออยู่ในกลุ่มโดรนด้วยกันนะฮะในโดรนทั่วประเทศไทยเราโดรนเกษตร
มีไหม ครับ อ่า
ในกลุ่มในโดรนเกษตรทั่วประเทศไทยที่เรารู้จักกันและเจอกันและคุยกันในกลุ่มอะ
ครับ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นในอำเภอกระสังมีโดรนเกษตร
อ่า
โดยเฉพาะเอ่อรุ่นนี้
ครับ
รุ่นนี้เป็นรุ่นตัวที่ที่ใหญ่สุดละที่ใหญ่สุดในในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะฮะ
ตัวนี้นะ โอ
คือมัน้จะแบกน้ำหนักได้เยอะที่สุด แล้วก็บรรจุสารเคมีหรือยาฆ่าแมลงเนี่ย
ครับ
ได้เยอะที่สุดในปัจจุบันนี้ในในประเทศไทย
ครับผม
ซึ่งในจังหวัดบุรีรัมย์เข้าใจว่าตัวนี้ยังเป็นตัวตัวแรกและตัวเดียวอยู่
ตัวท็อปเลย
ตัวตัวท็อปเลยครับปัจจุบันนี้
โอ้โหเป็นของยี่ห้อ
ดี เจ ไอ
โอ้โห
ซึ่งเป็นเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของของของจีนของน่าจะของโลกก็ได้นะใช่ไหม
ของโลกแล้วของโลกนะ อืมครับ ดี เจ ไอ
ครับ
อ่ะเดี๋ยว เอ่อเราจะดูว่าตัวนี้เขามีอะไรยังไง
อ่าตอนนี้ตัวนี้คือถังน้ำยา
อ๋อ
นี่ครับตอนนี้เราใส่น้ำยาเข้าไปเต็มถังแล้ว
อ๋อ
บรรจุไว้อยู่ยี่สิบลิตรตอนนี้
<coughs> ตัวนี้จะเป็นถังน้ำยาใช่ไหมพี่
ถังน้ำยาครับถังน้ำยา
เอาไว้ใส่พวกน้ำยา
น้ำยายาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าฮอร์โมนต่างๆแต่วันนี้เราใส่ฮอร์โมน
ของฮอร์โมนอะไร อ๋อ นี่ครับ
ฮอร์โมนเพื่อจะฉีดฮอร์โมนให้ให้ต้นข้าววันนี้
อืม ตัวนี้มีแบตเตอรี่มา
นี่คือแบตเตอรี่ของตัวโดรนนะ
ขนาดกี่
เอ่อกี่มิลลิแอมผมผมสเปคผมไม่ค่อยไม่ค่อยชัวร์นะแต่ว่าให้ดูตัวมันแล้วกันนะครับ
ครับ อืม โอ้
ว่าตัว
โอ้โห
มันก็น้ำหนักประมาณสิบกว่ากิโลฮะตัวนั้น
น้ำหนักสิบกว่ากิโลเหรอ
สิบกว่ากิโลครับ
โอ้โห
ตอนที่ชั่งล่าสุดรู้สึกจะสิบสองสิบสามกิโล
ตัวนี้มีกี่ใบพัดพี่นี่
มีหกครับหกมอเตอร์เรียกว่าหกมอเตอร์ดีกว่า
หกใบพัด หกมอเตอร์เนาะ
เลยครับใช่
โอ้โห กว้างยาวเนี่ยจะยังไงเนี่ยขนาด
เอารัศมีตัวเข้าจากปีกนี่ถึงปีกฝั่งนู้นประมาณสามเมตร
รัศมี ประมาณสามเมตรเนาะ
ใช่ครับใช่ครับปลายปีกนะปลายปีกฝั่งนี้ปลายปีกฝั่งนู้นประมาณสามเมตร
อืม ครับ แล้วก็
เราสามารถพ่นประสิทธิภาพมันสามารถพ่นละอองยาหรือละอองของสารเคมีเนี่ยได้กว้างถึงสูงสุดถึงเก้าเมตร
เก้าเมตรเลย
เก้าเมตรมันจึงเป็นตัวที่ทำงานไวที่สุด
โอ้โห
พื้นที่สักสิบไร่ใช้เวลาประมาณสักสิบนาที
ครับ
ไม่เกินสิบห้านาที
แล้วแบตเตอรี่ลูกหนึ่งนี่ใช้ระยะเวลานานไหมพี่
เอ่อบินเต็มที่เลยน่าจะไม่เกินสิบห้านาที
ไม่เกินสิบห้านาที
ใช่ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่แบกไปด้วยครับถ้ามันบินตัวเปล่าสิบห้านาทีน่าจะได้อยู่ครับ
อ๋อ ครับ สิบห้านาทีนี่เฉลี่ยไปแล้วต่อไร่นี่
เออถ้าถ้าถ้าตอนทำงานจริงๆอ่ะมันจะได้ประมาณสักสิบนาที
อืม
ถ้าหนึ่งก้อนจะได้อยู่ประมาณสักเอ่อ สักสัก สิบไร่ห้าไร่สิบไร่ได้แน่ๆ
อืมได้เนาะ
ห้าไร่สิบไร่ได้แน่ๆถ้าถ้ายิ่งพื้นที่ยิ่งโล่ง
ครับ
ไม่มีต้นไม้ให้เราต้องหลบหลีกเกะกะนี่มันก็จะยิ่งเร็วจะยิ่งได้เยอะ
ครับ อืม อ่า
แต่ถ้ามีต้นไม้ก็จะต้องลดหลั่นลงไปเพราะตอนจังหวะที่เราจะต้องหลบหลีกต้นไม้ก็กินเวลาอยู่พอสมควรแล้วก็กินแบตด้วย
ครับ อืม ครับ แล้วก็ทีนี้ระบบการทำงานก็เชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมเลยเนาะ
อ่าใช่ฮะใช้ดาวเทียมเป็นตัวเอ่อบอกพิกัด
อ่า
location ของตัวโดรนครับ
นี่ครับ สามารถ เอ่อ กำหนดค่าของระยะของแปลงได้เลยเนาะ
ฮะใช่ครับ
เป็นเส้นเลยเนาะ เป็นพารากราฟเลยนะครับ
ถ้าจะให้ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ย
อ๋อ นี่คือตัวรีโมทควบคุมนะครับ
นี่อันนี้นี่ตัวแปลงปัจจุบันนี้กำลังจะบินนะฮะอยู่นี่
ไหน อ๋อนี่นี่คือ
แปลง เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเปิดโดรนจะได้เห็นชัด
อืม อ๋อ อ๋อ นี่คือรีโมท ควบคุมเนาะ
ๆครับ
อืม อ๋อ นี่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  นี่คือ นี่คือแปลงที่เราจะบินใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องอัปเดตอีกทีเพราะมันมีการแก้ไขจุด
อ๋อ
กีดขวางไปเล็กน้อยเดี๋ยวลอง
แล้วแล้ว
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อ
ตอนนี้
อืม
ป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
ตอนนี้มันเชื่อมเชื่อม ต่อกับตัวลำแล้ว
โดรนมันก็จะบินตามเส้นที่ที่เรา
บันทึกจุดเริ่มต้นแล้ว
ใช่ครับ
ที่เขาขีดไว้เนาะ
เส้นสีเหลืองนี่คือเส้นแกนเส้นแนวทางการบิน
อ๋อ เส้นแนวทางการบินนะครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมลองซิงกับตัวเครื่องให้ดู
อืม โอ้
มันมีการกำหนดระดับปริมาณน้ำยาผมกำหนดเลยกันเดี๋ยวจะได้บินทีเดียว
อันนี้คือสามารถตั้งระบบ
ตั้งได้ว่าต้องการจะให้มันพ่นน้ำยากี่ลิตรต่อไร่
กี่ลิตรต่อไร่
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ผมตั้งค่าไว้ให้มัน
อ๋อ
เอ่อ
สุดยอดเลยครับผมนี่คือระบบ โดรนเพื่อการเกษตรนะครับ ตัวนี้เลยครับผม
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
มีระบบเรียกว่าระบบ หลีกเลี่ยงพวกต้นไม้ไหมพี่
มีครับจริงๆมันมันมีฟีเจอร์ที่มันคือตัวเองมันมีเรดาร์
มีเนาะ
ทำให้มันทำให้มันสามารถตรวจจับเจอตัว
เรดาร์เนาะ อ่า
สิ่งกีดขวางได้
ครับ
ก็มีสองทางเลือกกรณีที่มันเจอสิ่งกีดขวางถ้าเกิดจะให้มันหลบหลีกเองก็ก็ทำได้
อ่า
ตัวมันเองก็ทำได้แต่ว่าโดยปกติแล้วในงานการเกษตรเรามักจะไม่ทำอย่างนั้น
ครับ อ่า
เหตุผลเพราะว่าเวลามันหลบหลีกต้นไม้เนี่ยมันอาจจะไปในทิศทางที่เราไม่ได้ชอบใจนัก
อืมอืมใช่ใช่เราก็ต้องควบคุมดูดู
เราจะควบคุมเอาเพราะว่าเราใช้มือเนี่ยจังหวะที่มันหลบหลีกเราสามารถพ่นยาไปด้วยในขณะนั้นด้วยได้นะทำให้พื้นที่ที่มันหลบหลีกก็ไม่ไม่ไม่พลาดเรื่องการฉีดยา
ครับ อืม โดรนตอนนี้ ของประเทศเราก็น่าจะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อเนาะ
หลายยี่ห้อครับหลายยี่ห้อโดยเฉพาะ
มีให้ให้ให้เลือกหลายทางนะครับ
โดยเฉพาะยี่ห้อไทยแบรนด์ไทยนี่หลายแบรนด์เลย
แบรนด์ไทยก็มีเนาะ
แบรนด์ไทยหลายแบรนด์เลยครับ
อืม
แต่ก็เป็นอุปกรณ์ที่ที่นำเข้าเหมือนกัน
นำเข้านะครับ
ใช่ใช่
เอ่อตัวนี้พี่ ราคา
เอ่อถ้าพูดถึงราคาเนื่องจากมันตัวใหญ่
อืม
ตัวใหญ่สุดในปัจจุบันนี้แล้วมันเป็นแบรนด์ของจีนนะฮะมันขายเทคโนโลยีมาราคามันก็อยู่ที่เฉพาะตัวลำนะ
ครับ อ่า
สี่แสนเศษ
สี่แสน
สี่แสนเศษเฉพาะตัวลำ
ทั่วตัวลำ
ยังบินไม่ได้นะ
ยัง <laughs> โอ้
<laughs> ว่าแบตเตอรี่มันลูกหนึ่งก็มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งอะครับ
แบตเตอรี่นะพี่
ฮะลูกหนึ่งสี่หมื่นเก้า
โอ้โห
แบตเตอรี่ลูกหนึ่งสี่หมื่นเก้ามอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
อืมแล้วก็มีเครื่องปั่นไฟมีอะไรด้วย
อ่าใช่ครับตัวเครื่องปั่นไฟนั่นก็อีก
ไฟชาร์จบ่
สี่ห้าหมื่นวัตต์ใช่ว่าเอาไว้ชาร์จแบตครับเนื่องจากแน่นอนเรามาอยู่ที่นาออกหน้างานจริงมันไม่มีไฟฟ้านะ
อ๋อ อืมอืมอืมใช่ใช่
เราก็ใช้แบตเตอรี่ก็จำเป็นต้องชาร์จแบต
ครับ
แล้วก็จริงๆโดยโดยไปโดยส่วนใหญ่เอ่อโดรนเกษตรทั่วๆไปเขามักจะใช้เครื่องปั่นไฟที่มีตามท้องตลาดก็ก็เป็นอีกอีกทางเลือกหนึ่ง
อ่า ครับครับ
แต่เนื่องจากตัวนี้มันเป็น ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
กินไฟเยอะ
เออ
เราก็ไม่สามารถจะไปหาตัวเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่ๆมาใส่ท้ายรถผมได้เพราะรถผมเป็นรถแค่แค่สี่ประตู
เออ ครับครับ
จึงต้องใช้ตัวที่มาของ ดี เจ ไอ เลยซึ่งเขาก็กระทัดรัดแล้วก็ สมรรถนะเขาทำมาโดยตรงแล้วก็สบายหน่อย
เครื่องปั่นนี่นะ
ง่าย ครับใช่ครับอันนี้ของ ดี เจไอ
อ๋อ
เลย
อ๋อนี่นะ
ครับ ดี เจ ไอ ทำเครื่องปั่นเองด้วย
อ๋อเขามีเครื่องปั่นมาด้วย
ครับมันเป็นทั้งเครื่องปั่นไฟและเป็นตัวชาร์จในตัวมีวงจรชาร์จอยู่ในตัว
อ๋อดีมากเลยงั้น
มันมันก็ auto ทุกอย่างให้เราเลยนะฮะ
ครับผม นั่นเครื่องปั่นไฟนะครับอยู่บนรถนะครับผม
ไม่ไม่ครับผม
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวชมการบิน
เดี๋ยวมาชมการบินแต่ว่าตัวนี้ ต่อใบพัดมอเตอร์หนึ่งนี่มีหัวฉีดยังไงพี่เนี่ย
อ๋อตัวเครื่องทั้งทั้งตัวลำเลยเนี่ยมีหัวฉีดทั้งหมดสิบหกหัว
สิบหกหัว
สิบหกหัวที่ด้านท้ายด้านหน้าและด้านท้ายจะเป็นด้านละสี่หัว
ครับ
ด้านละสี่หัวน้องชายพอดีกำลังจะขน
โอ้
อาหารให้วัว
แบบนี้น้ำหนักลดแน่เลยพี่
ไม่ฮะเพราะทุกเย็นตำหมูกระทะ
โอ้ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
ใบพัดเยอะที่สุดปัจจุบันนี้สิบหก
อดใจรอสักครู่ครับ
สิบหกหัวพ่น
อ่าสิบหก
แต่ระหว่างทำการบินเนี่ยมันจะมีหัวพ่นด้านหน้า
อืม
สมมุติว่ามันเอ่อบินด้านบินด้านหน้า บินหันหน้าไปเดินหน้า
ครับ
ตัวหัวพ่นชุดหน้ามันจะหยุดทำงาน
อ่า
ถ้ามันบินถอยหลังตัวหัวพ่นชุดหลังมันจะหยุดทำงาน
โอ้อ้าว
มันจึงเหลือเพียงแค่สิบสองหัวพ่นในการพ่นงาน
ตอนนี้พร้อมยังพี่
โอเคพร้อมแล้วครับ
แปลงไหน
แปลงข้างหลังนี้เลยครับ
เอาแปลงหลังนี่ครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมกันนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้อง standby ก่อนใช่ไหม นี่ครับ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
เดี๋ยวมาชมกัน นะครับผม
ล็อกแขนทั้งหมดให้แน่นหนาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นได้
เอาวินาทีสำคัญนะครับผม เดี๋ยวเราจะได้ชมอากาศยาน หรือว่าโดรนนะครับ โดรน จะได้บินให้พี่น้องดูครับผม โอ้โห เป็นครั้งแรกครับ
ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง
เดี๋ยวถอยเยอะๆหน่อยก็ดี
เอาเดี๋ยวถอยหน่อย
ปลอดภัยยิ่งถอยห่างยิ่งปลอดภัยครับ
อืมอืมอืม
ผมขึ้นแล้วนะครับ
เอาโอเค เอา
เริ่มการทำงาน เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ Take off.
โอ้ อา บินแล้วครับผม เอ่อระดับความสูงสุดได้ประมาณเท่าไหร่พี่
มันบินได้สูงไม่ต่างกับตัวโดรนตัวตัวเล็กนะครับ ก็ร้อยร้อยเมตรเหมือนกันครับเพียงแต่เขา
อ๋อ อ่า
limit ไปร้อยห้าสิบเมตร
อ่า เอา
แต่อันนี้ตอน take off เขาจะเป็น ร้อยห้าสิบเมตรต้อง take off สองเมตรครั้งแรกสองเมตรครั้งที่สองหกเมตร
ครับผม อ๋อ
แล้วก็ไปติดที่หกเมตร
ต้อง take off ก่อนใช่ไหม
ครับได้ครับ
อ่า อันนี้คือ take off อัตโนมัติใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ นี่
เริ่มพ่นน้ำยาแล้วครับ
เอาเริ่มแล้ว ไปแล้ว
ขอโทษทีพี่
หยุดชั่วคราว
ต้องขอกลับมาก่อนนะแต่เป็นพอดีรีโมทตัวใหม่มันมันเซ็ตแค่เซ็ตค่าไม่ถูกต้องครับนะ
เอา
การหลบหลีกสิ่งกีดขวางฉุกเฉินกำลังดำเนินการยกก้านควบคุมไปทางขวาเพื่อยกเลิก
ผมต้องเซ็ตรีโมทใหม่แป๊บนึง
เอาเดี๋ยวต้องเซตรีโมทใหม่ก่อนครับผม
ปีกอย่างระมัดระวัง
พอดีมันเซ็ตขอโทษทีผมไม่ได้บอก
การบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่าง
เอาทดสอบกันอีกครั้งครับผม คนไหม
สิ่งกีดขวาง
เอาเอาเริ่มออกแล้ว เอาออกแล้ว
ที่เห็นมันวิ่งที่มันวิ่งเอ่อกระดกกระดก
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนมีการ
อืม
จะสะดุดนั่นคือเกิดจากเอ่อรีโมท
แจ้งเตือนด้วยเสียงเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางปิดด้วยความ
อ่า
อ่าตัวไม่ใช่ตัว
ระมัดระวัง
ตัวเครื่องมีเรดาร์ที่ตรวจจับสิ่งกีดขวางได้
ครับ
มันเจอต้นไม้อยู่ข้างๆอะนะครับ
อ๋อระบบตัว
มัน
หยุด
มันมัน
นี้มี
ชั่วคราว
มันจึงมันจึงหลบ มันจึงหลบต้นไม้
การดำเนินงานต่อ
ครับ
ไม่ใช่หลบมันจะมันจะแจ้งเตือนเราแล้วก็มีการหยุดเบรกการเบรก
อืม
ดึงตัวเครื่องตัวลำไว้ไม่ให้ไปต่อ
ครับข้อดีข้อดีของของรีโมทตัวนี้นะครับมันเป็นภาษาไทยเนาะ
ฮะใช่ฮะจริงๆแต่รุ่นก่อนหน้า <laughs> รุ่นก่อนหน้าเป็นภาษาอังกฤษอย่างเดียวภาษา
ปิดใช้งานการหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางในแนวนอนแล้ว
พูดภาษาไทยเอ่อคน
อังกฤษกับจีน
ไทยเราก็
ก็เข้าใจง่าย
เข้าใจง่ายครับผม
ใช่ครับใช่ใช่
การแนะนำการอะไรการใช้งานนะครับอ่ามาแล้ว นี่คือ มาตรฐานการบินแล้วครับผมรักษา ระดับการบินได้คงที่แล้วครับผม แล้วก็กลับไปคืน
อันอันนี้จะกลับไปตีวงด้านในครับเดี๋ยวเราเราตามดูข้างในนะ
อ๋อ เดี๋ยวเราจะตามมาดูข้างในครับการทำงานของเจ้าโดรนคันนี้ครับผม อ่ะ อ๋อ
เมื่อกี้ผมถึงไม่พาออกมาครับ <laughs> เมื่อกี้ผมถึงยังยังไม่พาออกมาเพราะรู้เดี๋ยวต้องบินเลนนี่ก่อน
อ๋อ
ข้อดีข้อดีของมันคือ ปกติ ช่วงนี้ผมมีมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่ใช้บริการของตัวฮอร์โมนทางใบนะฮะ
ครับ
เอ่อในราคาร้อยไร่ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่มีเอ่อฮอร์โมนโฟร์ทรีให้เลยนะฮะ
อ๋อ
ผมจึงเอาตัวตอนนี้ผมฉีดด้วยโฟร์ทรีของผมเองกันแต่ว่าสูตรของผมจะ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 ไม่ได้โฟร์ทรีผสมน้ำอย่างเดียว
ครับ ครับ
ผมเป็นน้ำหมักขี้วัว
อ๋อ
รวมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็เอาโฟร์ทรีไปด้วยฉีดนะฮะ ด้วยด้วยที่นาของเรานาเราจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
ครับ
ก็ผมไปฉีดพ่นให้ลูกค้าหลายรายก็เจอลูกค้าหลายรายที่ใช้โฟร์ทรีแล้วเขาบอกว่าเขาไม่ใช้ปุ๋ยเลยนะ
ครับเอ่อ
ปุ๋ยเคมี
คือถ้าลูกค้าสนใจอยากจะติดต่อไปไป
ก็ได้สองทางหลักๆเลยคือเบอร์โทรศัพท์
ของ ครับ
บอกเบอร์ได้เลยใช่ไหมฮะ
อะไรเนี่ยอ่ะ อืม
เป็นเป็นเอ่อเบอร์โทรศัพท์ศูนย์เก้าหนึ่งครับศูนย์เก้าหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ครับ อ่า
นะนั่นเป็นเป็นเบอร์ติดต่อเบอร์หลักเลยนะครับ หรือหรือจะเข้าไปที่เพจ Facebook นะครับ โดรนเกษตรห้วยสำราญ
ครับ
นะที่นั่นก็สามารถจะติดต่อได้อีกทางหนึ่ง
อ่าแล้วต่อไร่คิดยังไงครับผม
ต่อไร่ถ้าเป็นค่าแรงในการฉีดเราฉีดคิดกันอยู่โปรโมชั่นปีนี้นะเป็นปีแรกปีเปิดตัวของผมนะผมทำปีนี้ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกก็ราคาเป็นแค่แปดสิบบาทต่อหนึ่งไร่
อ่า แปดสิบบาทต่อหนึ่งไร่นะครับ
ใช่ครับซึ่งปกติราคาทั่วประเทศจะอยู่ที่ประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบบาทต่อไร่นะเฉพาะค่าแรง
อ๋อ
แต่ผมทำปีแรกก็เลยโปรโมชั่นหน่อยเหลือเพียงแค่
เอาจัดโปรหน่อยครับปีนี้นะครับ
แปดสิบบาทถ้าเพื่อให้ลูกค้าแถวนี้บริเวณนี้ได้รู้จักโดรนเกษตรกันก่อนนะครับ
อืมอืม
เพราะว่าเราเองต้องยอมรับว่าแถวบ้านเรานี่
อืม ยังไม่มีเนาะ
เรื่องการใช้เทคโนโลยีโดรนเกษตรยังยังใหม่อยู่
ครับ
ยังใหม่อยู่
โอ้โห
แต่ต้องไปแถวอยุธยานี่เขาบินสวนกันเลยนะฮะ
เนาะใช่ใช่
เยอะมากครับเยอะมาก
เอาเลย
นะครับใกล้จะจบแปลงแล้วเดี๋ยวบินกลับมาอีกรอบก็จบแปลงแล้ว
อ๋อแค่นี้แป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวครับตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดหกไร่ไม่รวมส่วนที่เอ่อเป็นไม่ไม่ใช่นานะเฉพาะพื้นที่ปลูกข้าวเนี่ย
อืม
พื้นที่หมดหกไร่ใช้เวลาฉีดแป๊บเดียวครับ ห้านาทีประมาณนั้น
โอ้โห สบายมากครับผมแบบนี้
ก็ประหยัดแรงงานคน
ไม่ต้องใช้เครื่องจักร เครื่องจักรฉีดนี่ราคาเป็นแสนแต่ว่าต้องลุยครับ
ใช้ใช้ไม่ต้องใช้แรงงานคนอันนี้ฉีดทางไอ้ต้นกล้วยให้พ่อเขาด้วย
อืม อ๋อ คือถ้าไม่มีต้นไม้กีดขวางนี่ไปได้ทุกจุดเลยครับผม
โอ้สบายเลยครับ สบายเลย
ต้องต้องจำกัดไหมว่ารับจ้างฉีด ขั้นต่ำกี่ไร่
เอ่อขึ้นอยู่กับระยะทางที่เดินทางไปมากกว่า
ชั่วคราว
อืม
ถ้าไม่ไกลถ้าไม่ไกลอยู่ติดติดบ้านนี่ห้าไร่สิบไร่ผมก็ฉีดให้
สิ่งกีดขวางฉุกเฉินเลื่อนแปลงควบคุมไปข้างหน้า
อ๋
ได้
เพื่อยกเลิกปีกด้วยความ
อ
หรืออย่างอย่างถ้าไปล่าสุดไปที่กาบเชิงก็ร้อยร้อยไร่
ระมัดระวัง การเบรกเครื่องบินฉุกเฉินการดำเนินการถูกยกเลิก
ร้อยไร่
ร้อยไร่สุรินทร์สุรินทร์หรือทางทางฝั่งชุมพลบุรีเมื่อวานที่ไปก็ร้อยไร่
อ่ะ
ก็พื้นที่ประมาณนั้น
อืม ครับผม
เดี๋ยวนะ ดูดูดู landing ให้หน่อยดู landing ให้หน่อยได้กลับไปลงจอดเดี๋ยวมันจะ
อ่ะโอเค อ่า เรียบร้อยแล้วครับผม การใช้งานโดรน เสร็จสิ้นแล้วโดยดีครับผม สวยงามมากครับ นี่ครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังชมอยู่ครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ นี่คือโดรน เพื่อการเกษตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากไปถึง เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจครับผม อยู่ในเขตบุรีรัมย์สุรินทร์ ก็โทรมาครับผมโทรมาติดต่อให้เราไป ฉีดพ่นยารับจ้างนะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมการ ใช้งานของเจ้าโดรน พ่นยาคันนี้ก็ คงจะมาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับที่สนใจแล้วก็ติดตาม ทางช่อง YouTube แล้วก็ช่องเพจเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันนะครับผม อ่า
มีแปลงด้านในอีกสิบกว่าไร่
เอ่อ คลิปนี้ก็ยังไงฝาก
พบคนหรือสิ่งกีดขวาง
เออ
เอฟซี
ครับ
กันด้วยเนาะ
สนใจติดต่อ
อืม
นะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์ของผมติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ครับ แปด เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
อ่า เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ช่อง
นะครับ
YouTube ด้วยครับผมนะ
ได้ครับรบกวนด้วย แต่ถ้าเป็นทางเพจ Facebook เราก็จะมีที่โดรนเกษตรห้วยสำราญชื่อเพจเลยนะครับโดรนเกษตรห้วยสำราญ
อ๋อ ครับผม ครับผม
เน้นเอาชื่อพื้นที่ให้เป็นที่จดจำกันนะครับ
ครับครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับพี่ขอบคุณคุณพี่มากครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ